ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม National Stadium ของประเทศของญี่ปุ่นครับ หรือว่าสนามโอลิมปิกของญี่ปุ่นนั่นเองครับ เป็นสนามที่มีมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาทนะครับ แพงมากๆ โดยคอนเซปต์นะครับก็เป็นสนามที่จะมีความรักโลกมากที่สุดครับ ก็จะมีต้นไม้ปลูกบนสนามนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูฮะ นี่ครับ เราเดินอยู่ข้างบนนี่เลยบนสนามนี่ แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศน่าจะถ้าเทียบแล้วน่าจะประมาณชั้น 7 ชั้น 8 ของอาคารปกติเลยฮะ อันนี้เป็นยิมโตเกียว National Gymnasium นะฮะ ติดกันเลย นี่ฮะ สนามหลักหมื่น50,000 ล้านนะ ไม่ใช่สนามไก่กานะครับ แล้วก็ดูใหม่แล้วดูแลดีมากๆ โดยข้างล่างฮะ ข้างล่างรอบสนามก่อน ก็จะมีเขียนว่ามีป้ายนะครับ แปะตั้งแต่นักกีฬาโอลิมปิกทุกคนที่ได้เหรียญนะฮะ คนที่ได้เหรียญก็คือทั้งพาราลิมปิกด้วย เราจะเห็นชื่อของเทนนิสพาณิชภัคในสนามนี้ด้วยนะฮะ ก็สนามนี้นะฮะ จะมีไม้อะฮะ ไม้เป็นประดับตลอดทั้งสนามนะครับ เป็นไม้จากทั้งหมด 47 จังหวัดทั่วประเทศครับ มาแปะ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 เรื่อยๆ ก็ตอนที่ผมมาครั้งแรกก็ยังสร้างอยู่นะฮะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ใช้งานที่คนเต็มยังไม่เยอะนะฮะ ก็มีฟุตบอลแบบนัดชิงชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยฮะ มาจัดเนาะ อันนี้เป็นโซนฟรีนะฮะ ให้เรามาเดินเล่นวนๆ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นฮะน่าจะเข้าไปข้างในไม่ได้อะผมเห็นมันเขียนว่ามี stadium tour แต่ผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่นะ รถไฟติดเลย ประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ